ตันแนกชวนน้องต้านทิสเรตตอนมาก่อนได้ก่อนมาที่หลังต้องต่อคิวขายจ้าขาย1แถมหนึ่งจัดโปรพิเศษกันไปเลยมาก่อนได้ก่อนมาที่หลังต้องต่อคิวนะครับกติกาง่ายๆได้ขนมอร่อยไปทานกันทุกคนอย่าแซงคิวกันนะครับเห็นใจเพื่อนๆที่เข้าคิวอยู่กันด้วยนะครับน้อ,องๆครับการต่อคิวเป็นกฎกติกาง่ายๆในการอยู่ร่วมกันเพร,ราะการแซงคิวนอกจากจะเป็นการละเมิดสิทธิผู้อื่อนอแล้วยังเป็น กับที่ไม่น่ารักอีกด้วยไม่มีใ,ใครชอบให้ใครมาแซงคิวเราหรอครับดังนั้นไม่ว่าจะซื้อขนมอาหารหรือใช้บริการอะไรก็แล้วแต่แม้เราจะเร่งรีบขนาดไหนเราก็ต้องรอตามคิวนะครับและที่สำคัญคิวของเราประโยชน์ของเราอย่าปล่อยให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบแซงคิวเราไปได้นะครับสังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงสนับสนุนโดยกองทุนปปช